สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะคลิปนี้พามาชมเจ้า Kawasaki zx หก อาร์ นะครับ ตัวรถเป็นสีดำนะครับ รถเป็นคศสิบเก้านะครับ ปีผลิต สองพันสิบเก้า นะครับ ออกศูนย์ ออกจากศูนย์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ของแต่งนะครับ พอมีให้นะครับ ของแต่งพอมีนะครับผม คันนี้ไมล์น้อยมากนะฮะ อ่า เดี๋ยวให้ดูครับ คันนี้ไมล์ แปดพัน กว่าโลเท่านั้นฮะ แปดพันสามร้อยแปดสิบแปด โล เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ อ่ะ เสียงประมาณนี้นะครับ เสียงประมาณนี้นะ อ่า ของแต่งก็จะมีชิวหน้านะครับ ชิวหน้านะครับผม อุดกระจกนะครับ แล้วก็วิงเล็ตข้างนะครับ อ่า สวยๆหล่อๆแบบนี้นะฮะ แฟริ่งนะ แฟริ่งสีเดิมนะครับ สวยๆไม่มีรอยนะครับผม อ่า แข็งก็ไม่มีรอยนะครับ สวยๆ ท่อเป็น เอส ซี Project นะครับ เป็น slip-on ลั่นๆเลยนะฮะ อ่า แล้วก็มี Spool นะครับผม แล้วก็มีผักไอ้ ท้ายสั้นนะ แม่เหล็กมันดูดแรงนะฮะ ของ Seven Speed นะครับผม อ่า พับได้นะ แล้วก็ไฟ ไฟเลี้ยวหลังนะฮะ ของแต่งนะครับ ดอกยางหน้าหลังเหลือเยอะๆนะครับ ดอกยางหน้าหลังเหลือเยอะๆเลยนะ อ่ะ ดู มันย้อนแสงอะ มองเห็นไหม แล้วก็โซ่สเตอร์นะครับ หนาๆนะครับ โซ่สเตอร์เหลือเยอะนะฮะ ฝั่งนี้ อ่า เดี๋ยวให้ดูจานเบรกนะครับ จานเบรกนะครับ หนาๆแบบนี้เลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวย้ำอีกทีนะครับ คันนี้นะครับ เป็น Kawasaki zx หก อาร์ นะครับ สีดำนะครับ รถผลิตปี สองพันสิบเก้า นะครับ จะออกจากศูนย์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม อ่า ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะฮะ อยาก เข้ามาชมรถตัวจริงนะครับ ร้านของเราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นะครับผม อ่า สำหรับพี่ๆที่อยู่ กรณีที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถโทรวิดีโอวิดีโอคอลนะฮะ ดูรถก่อนตัดสินใจซื้อได้นะครับผม ก็สำหรับเบอร์ติดต่อนะครับ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด นะครับ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด เช่นกันนะครับผม ผมเซลล์หยกนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านนะครับผม ก็สำหรับเอกสารนะครับ สำหรับจัดไฟแนนซ์นะ ก็กรณีพี่ๆทำงานบริษัทนะครับ หรือเป็นพนักงานประจำนะครับ ก็จะใช้บัตรประชาชนนะฮะ สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็สลิปเงินเดือนนะครับ หรือใบรับรองเงินเดือนเดือนล่าสุดนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ หรือว่าธุรกิจครอบครัวนะครับ ก็สามารถ ออกได้นะครับ แต่อาจจะขอ statement statement ย้อนหลังเพิ่ม หก เดือนนะครับ แล้วก็ใบจดทะเบียนการค้านะครับ อ่า สามารถออกได้ทุกอาชีพทุกจังหวัดนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด นะครับ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด เช่นกันครับ ผมเซลล์หยกครับ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่าน ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆกดถูกใจกดติดตามหรือคอมเมนต์ไว้ไว้ได้นะครับ ว่าอยากชมคันไหนผมจะได้เอามารีวิวให้ถูกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ